กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ Tech for Biz นะครับ เจาะลึกเทคโนโลยีเพื่อธุรกิจเอ่อเราก็ตั้งใจอยากจะให้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริง โดยเฉพาะเลยสำหรับภาคธุรกิจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความร่วมมือที่น่าสนใจมากครับ ระหว่างหน่วยงานรัฐอย่าง สวทช หรือ Nectec ผ่านโครงการสนับสนุนที่ชื่อว่า IDEA กับภาคเอกชน ก็คือบริษัท ทู ซี เอส โดยจะเน้นไปที่โซลูชันตัวหนึ่งชื่อ EES หรือ Energy and Efficiency System ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยโรงงานอุตสาหกรรมเลย โดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่ EECi นะครับ ระยองชลบุรี ฉะเชิงเทราเนี่ยครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะในยุคนี้ ทั้งเรื่องการปรับตัวเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า ไอ สี่จุดศูนย์ นะคะ แล้วก็เรื่องการจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย อันนี้เป็นเหมือนแรงกดดันจากทั่วโลกเลยนะคะ ที่โรงงานในไทยเราต้องเจอ ความร่วมมือนี้ก็น่าจะมาช่วยตอบโจทย์ผู้ประกอบการได้ดีเลยค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อปัญหาที่ผู้ประกอบการโรงงานส่วนใหญ่น่าจะเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ หรือที่เรียกว่า Pain point ที่จะชัดเลยก็คือต้นทุนค่าไฟใช่ไหมครับ มันสูงขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็เหมือนจะควบคุมยากด้วย บางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะพลังงานมันรั่วมันเสียไปตรงไหนในกระบวนการผลิตของเรา
ประเด็นนั้นเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องแรงกดดันด้านความยั่งยืนหรือ อี เอส จี ที่ตอนนี้พูดถึงกันเยอะมาก ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม ธรรมาภิบาล รวมถึงเรื่องการลด carbon footprint ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ แล้วพอจะเอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาใช้เนี่ยก็เออ อาจจะมีความกังวลเรื่องเงินลงทุนอีก ว่าจะเยอะไหมจะคุ้มหรือเปล่า
อืมครับ พอมีความท้าทายเยอะขนาดนี้ แล้วทางออกหรือ Pleasure ที่ EES จาก ทู ซี เอส เขามอบให้เนะครับ มันคืออะไรบ้างครับ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้
ค่ะตัว EESS หรือ Energy and Efficiency System เนี่ยเอ่อมันเข้ามาตอบโจทย์โดยตรงเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือมีระบบที่คอยตรวจจับการใช้พลังงานแบบ real time เลยนะคะทำให้เราเห็นข้อมูลได้ทันทีเลยว่าเครื่องจักรตัวไหนใช้ไฟเท่าไหร่ตอนไหน แต่ที่เอ่อที่มันเหนือกว่านั้นคือเขามี เอ ไอ Dashboard ด้วยค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่แสดงผลเฉยๆนะคะ แต่มันช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้เราแบบเชิงลึกเลย ช่วยหาโอกาสในการปรับปรุงประสิทธิภาพ โดยเฉพาะกับเครื่องจักรหลักๆ ที่ใช้พลังงานเยอะๆ อย่างพวก chillers หรือ air compressors อะค่ะ
อ๋อครับ การมี เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์นี่ มันต่างจากการที่เราดูข้อมูลดิบๆ เองอย่างไงบ้างครับ ในทางปฏิบัติแล้วเอ่อคนใช้งานต้องเชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนครับ ถึงจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
จุดเด่นของ เอ ไอ เลยก็คือมันมองเห็นเอ่อรูปแบบหรือ pattern ที่ซับซ้อนได้ค่ะ ที่บางทีเรามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็น อย่างเช่นเอ่ออาจจะตรวจเจอว่าปั๊มน้ำตัวเนี้ยเริ่มกินไฟมากขึ้นผิดปกตินะ ในช่วงเวลาเดิมๆของทุกวัน ซึ่งมันอาจจะบอกได้ว่า เอ๊ะ ถึงเวลาต้องซ่อมบำรุงหรือยัง หรืออาจจะเจอว่าประสิทธิภาพ chiller มันตกลงนะ เมื่ออุณหภูมิข้างนอกมันสูงกว่าค่าหนึ่ง แบบเนี้ยก็จะช่วยให้วางแผนการทำงานล่วงหน้าได้ค่ะ ส่วน dashboard เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ เอ่อเข้าใจง่ายนะคะ สรุปประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็มีคำแนะนำเบื้องต้นให้ด้วยทำให้ทีมหน้างานเนี่ยเอาไปปฏิบัติต่อหรือตรวจสอบต่อได้ไม่ยากค่ะ พอเราจัดการพลังงานได้ดีขึ้นแบบเนี้ยมันก็ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้โดยตรง ก็ตอบโจทย์เรื่อง อี เอส จี ไปด้วยเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าประโยชน์ที่จับต้องได้เลยก็คือ ลดต้นทุนค่าไฟได้ชัดเจน แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยรวมได้ด้วย จากข้อมูลพลังงานที่มันเชื่อมโยงกับการผลิต แถมยังช่วยเสริมภาพลักษณ์องค์กรด้วยด้านการจัดการพลังงานความยั่งยืน ซึ่งสำคัญมากในการแข่งขันยุคนี้เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้เราลองมานึกภาพหรือ Picture กันดูนะคะว่า ถ้าโรงงานใช้ อี เอส เอส แล้วจะเป็นยังไง ผู้บริหารหรือวิศวกรเนี่ย จะสามารถเห็นภาพรวมการใช้พลังงานทั้งโรงงานเลยผ่านแดชบอร์ด ไม่ว่าจะดูบนคอมหรือบนมือถือก็ได้ เหมือนเรามีข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่แค่ปลายนิ้วเลยค่ะ แล้วตัวระบบ เอ ไอ ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัว คอยชี้เป้าให้เลยว่าจุดไหนน่าจะปรับปรุงได้บ้าง ไม่ใช่แค่กับเครื่องจักรใหญ่ ๆ นะคะ อาจจะรวมถึงพฤติกรรมการใช้งานเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปด้วยซ้ำ
ฟังดูดีมากเลยครับ การปรับตัวแบบนี้มันก็เหมือนการก้าวเข้าสู่ยุค ไอ สี่จุดศูนย์ อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้บางโรงงานอาจจะยังกังวลอยู่เรื่องความยุ่งยากในการติดตั้ง หรือว่า เอ๊ะ ต้องหยุดไลน์ผลิตนานไหม
ทาง ทู ซี เอส คอยดูแลให้ตลอดกระบวนการค่ะ ถ้าจะลองยกตัวอย่างเอ่อแนวคิดคล้ายๆ กับเคสของร้าน After You ที่เขาเคยใช้ระบบตรวจวัดพลังงานแบบนี้นะคะ พอเขาเห็นข้อมูลการใช้ไฟชัดเจนขึ้นเนี่ย ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนตารางเวลาเปิดปิดอุปกรณ์บางอย่างได้ เพื่อลดการใช้ไฟในช่วง peak load นะคะ ผลคือเขาประหยัดค่าไฟไปได้เป็นหลักแสนบาทต่อปีเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันมาจากการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานเล็กๆ น้อยๆ โดยอาศัยข้อมูล ไม่ใช่ว่าต้องเป็นการลงทุนใหญ่ ๆ เสมอไปค่ะ
โห น่าสนใจมากเลยครับ แค่เห็นข้อมูลก็ปรับปรุงได้ขนาดนี้ แล้วสำหรับโรงงานที่อยู่ในพื้นที่ EECi โดยเฉพาะเลย มีข้อเสนอพิเศษเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยคือ มีโอกาสที่จะได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการ ไอ ดี เอ ของ Nectec สวทช นะคะ สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ เพื่อช่วยลดภาระการลงทุนเริ่มต้น ซึ่งทาง ทู ซี เอส เองเนี่ยเขาก็มีบริการช่วยประสานงาน แล้วก็จัดการเรื่องเอกสารส่วนนี้ให้ด้วยค่ะทำให้กระบวนการมันง่ายขึ้นเยอะเลย
โอ้โห ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งได้เทคโนโลยีดี ๆ มาช่วยบริหารจัดการพลังงาน ช่วยลดต้นทุน แถมยังมีเงินทุนสนับสนุนบางส่วนอีก แล้วการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยาก มีบริการหลังการขายด้วย
ค่ะ สรุปได้ว่า อี อี เอส จาก ทู ซี เอส ที่ทำงานร่วมกับโครงการ ไอ ดี เอ ของ Nectec สวทช เนี่ย เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้โรงงานโดยเฉพาะในพื้นที่ อี อี ซี ไอ สามารถจัดการกับปัญหาค่าไฟแพงหรือ Pain ที่เจออยู่ แล้วก็สร้างประโยชน์ทางด้านประสิทธิภาพและความยั่งยืนหรือ Pleasure พร้อมกับวาดภาพอนาคตหรือ Picture ของการเป็นโรงงานที่พร้อมสำหรับยุค ไอ เอส สี่จุดศูนย์ ได้ชัดเจนขึ้น แถมยังมีเรื่องเงินทุนสนับสนุนเข้ามาช่วยอีกด้วยค่ะ
ครับผมถือว่าเป็น โซลูชันที่ตอบโจทย์ความท้าทายของโรงงานในยุคปัจจุบันได้ดีมากๆเลยครับ วันนี้ก็ได้มุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่า อย่าลืมเทคโนโลยีเดินหน้าทุกวัน เราไม่ตามเท่ากับถอยหลัง